และสาระยังมีอยู่ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนไปดูของเล่นใหม่ล่าสุดจากทาง Sh Monster Art กันนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครอะไรไม่ได้เลยนะครับทุกคนนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Godzilla สองพันยี่สิบสี่ ร่าง Evo นั่นเอง โอ้โห ตบมือครับผมตบมือมาสักทีหนึ่งนะครับผมหลังจากที่นักสะสมอย่างพวกเราเนี่ยรอคอยกันมาอย่างเนิ่นนานนะนะ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับผม Sh Monster Art เนี่ยเขาก็เคยออกเป็นเจ้า Godzilla สองพันยี่สิบสี่ ร่างปกติมาแล้วด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นคือคนด่ากันเละเลยนะครับเพราะว่าเขาเอาตัวโมเดลมาจาก Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เอามาทำการย้อมแมวหรือว่าย้อมสีขายใหม่นั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายอย่างมากนะครับสำหรับตัวนั้นนะแต่ว่าตัวนี้ก็ผมผมบอกได้เลยว่าออกมาทั้งทีนะครับโคตรสวยแล้วก็เป็นโมเดลใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือว่าราคาค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับทุกคนนะอ่ะตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาอยู่กันในเว็บไซต์ หรือว่าแฟนเพจของ Tamashii Nation นั่นเองนะครับจะพาทุกคนไปดูข้อมูลกันนะครับของเจ้า Godzilla ตัวนี้เดี๋ยวเลื่อนลงไปนิดนึงนะครับผมเขาเพิ่งประกาศมาเมื่อเช้าเองนะครับนี่ยังคือตื่นเต้นไม่หายเลยนะครับเพราะว่ามันสวยมากๆเลยนะครับทุกคนแต่แต่แต่นี่ครับผม Sh Monster Art Godzilla สองพันยี่สิบสี่ ร่าง Evo นั่นเองมาแล้วนะครับทุกคนมาแล้วโอ้โหต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าสวยมากๆเลยนะครับทุกคนนี่ดูรูปดินะครับเอาอะไรมาไม่สวยเนี่ยคือสวยจัดเลยนะครับแล้วก็เท่มากๆด้วยนะครับลบคำด่าจากตัวเก่าไปได้เลยนะครับทุกคนนะอ่าประมาณนี้แต่ว่าก่อนเราจะไปดูตัวโมเดลกันนั้นเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูข้อมูลกันเล็กๆน้อยๆกันหน่อยดีกว่านะซึ่งตัวงานตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีชื่อว่าตามนี้เลยนะครับ Godzilla Evo สองพันยี่สิบสี่ เวอร์ชัน From Godzilla X Kong The New Empire นะครับผมโหชื่อนี่แบบโคตรยาวเลยนะแล้วก็ตัวงานนะครับผมจะวางจำหน่ายเดือนตุลาคมปีนี้แล้วก็จะเริ่มเปิดรับพรีออเดอร์นะครับผมวันที่หกเมษายนนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ราคาตัวนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะถ้าที่ผมเห็นมานะราคาจะอยู่ประมาณที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เยนนะครับผมถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับทุกคนก็คือ สามถึงสี่พัน บาทเลยนะครับคือแพงมากนะแล้วก็สินค้าชิ้นนี้เนี่ยเป็นสินค้าพรีเมียมแบนไดด้วยนะครับผมราคาก็จะโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมถ้าเทียบกับตัวเก่าที่เป็น Godzilla สองพันยี่สิบสี่ ตัวปกติใช่ไหมแล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมไอ้พวกนั้นคือจะมีราคาแค่ตัวละประมาณ สองพัน กว่าๆเองนะครับแต่ตัวนี้คือล่อไป สี่พัน เลยนะครับทุกคนนะแล้วก็อีกเช่นเดียวกันนะครับถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับทางฮิยาทอยนะครับผมฮิยาทอยนี่คือราคาพันกว่าเองนะยังไงก็ต้องลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าอยากจะได้ตัวไหนกันนะครับทุกคนนะอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาก็บอกข้อมูลมาเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับว่าอยู่ภายใต้การดูแลของอาจารย์ยูจิซาไกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลสามมิตินะครับที่ใช้ในหนังด้วยนะครับผมมาทำโมเดลตัวนี้โอ้โหนี่คือดีมากเลยนะว่าทำไมมันสวยจัดแล้วก็โมเดลตัวนี้นะครับผมจะเป็นโมเดลใหม่มาพร้อมกับสีใหม่เช่นเดียวกันนะแล้วก็ตรงนี้เขาก็เขียนไว้ว่าไม่ใช่แค่จอยของเขาอย่างเดียวนะครับที่จะสามารถขยับได้มั้งแล้วก็จะมีทางด้านของเนี่ย masseter fascia เนี่ยอันนี้คือผมไปลองดูใน Google แปลภาษานะครับเขาบอกว่าเป็นผังผืดแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นส่วนไหนในร่างกายที่มันขยับได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปภาพกันดีกว่าทุกคนโอ้โหและนี่เลยครับผม Sh Monsterarts Godzilla สองพันยี่สิบสี่ ร่าง Evo นั่นเองโอ้โห บอกเลยนะครับว่าโมเดลนี่คือสวยมากๆเลยนะครับทุกคนอารมณ์แบบมาม้ามืดอยู่เหมือนกันนะครับผมเหมือนกับตอนแรกกำลังวิ่งแข่งกับทางเฮียทอยใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทาง Sh monsterarts เปิดตัวตัวนี้มาใช่ไหมครับแล้วก็วิ่งแซงไงไม่รู้นะครับเพราะว่ามันสวยจริงๆนะผมว่ามันอาจจะแอบสวยกว่าเฮียทอยนิดนึงนะครับแต่ว่าในด้านของ detail เนี่ยอาจจะสู้เฮียทอยไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าในด้านของการขยับแล้วก็วัสดุเนี่ย Sh monsterarts ก็ต้องดีกว่าอย่างแน่นอนอยู่แล้วเนาะตัวนี้นะครับปกติเลยเป็นทางด้านของ action figure สามารถขยับได้ทุกส่วนในร่างกายเลยนะครับแล้วก็นี่คือตัวโมเดลนะคือโอ้โหหน้าโหดจัดนะครับแล้วก็ detail ละเอียดเนี่ยก็ทำมาได้ดีนะลงสีสำเร็จมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะแล้วก็นี่ก็ผมน่าจะเป็นตอนกำลังวิ่งอะนะนี่มีเป็นครีบตรงแขนตรงนี้ด้วยนะอ่าแล้วถ้าสังเกตดีๆนะครับทุกคนคือแขนและขาเนี่ยคือยาวมากๆเลยนะนี่กำลังคำรามเห็นไหมแล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนอย่างนี้รูปร่างผอมเพรียวนะครับแล้วก็อ่ะผมลืมบอกไปนะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะเป็นทางด้านของครีบหลังครีบหลังนี่คือสวยจริงนะอาจจะเป็นวัสดุ clear ใสก็เป็นไปได้นะครับผมในราคา สี่พัน นี้เนี่ยก็ถือว่าถ้าเป็น clear ใสมาจริงเนี่ยคือมันจะสวยมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ดีมากๆด้วยนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมโห detail หัวนี่ไปยันหางเลยนะครับผมเล่น detail มาดีมากนี่แล้วก็โอ้โห รูปนี้ครับผมสวยจัดผมชอบรูปนี้มากเลยนะครับทุกคนเป็นการแบบบ่งบอกถึง detail ละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็การจัดท่าที่ค่อนข้างที่จะโหดเลยแล้วก็ตัวโมเดลค่อนข้างที่จะสวยมากๆด้วยเช่นเดียวกันเนาะโอ้โหแล้วก็รูปนี้ครับผมนี่แจ่มแมวเลยทีเดียวแล้วก็นี่สุดท้ายนะครับทุกคนเขาได้มีการเอ่ยถึงหรือว่าเขาได้มีการโพสต์รูปนะครับของเจ้าสกาคิงมาด้วยนะซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีเจ้าสกาคิงตัวนี้ออกมาให้เราเล่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปในอนาคตแล้วกันนะว่าจะมีตัวอะไรออกมาเนาะแล้วก็สำหรับเจ้า Godzilla สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ใครที่อยากได้ก็ผมบอกเลยนะน่าจะไม่ผิดหวังกันนั่นเองแต่ก็ต้องเลือกกันดีๆนะครับว่าทุกคนชอบตัวไหนกันมากกว่านะครับระหว่าง Sh monsterarts หรือว่าทางเฮียทอยนะครับทุกคนนะ